สวัสดีค่ะ มาเจอกับหมูหมี DIY อีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆ น่าจะประมาณสัก สองสาม ปีได้แล้วไหมจำไม่ได้ ใคร เอฟ ซี คนเก่านะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าพี่หมูหายไปนานมากแค่ไหนนะคะ ทวงถามกันเข้ามาเยอะนะคะ พี่หมูคิดถึง DIY เก่าๆจังเลย อยากให้พี่กลับมาทำอีก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นคลิปแรกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปแรกจะเป็นคลิปสกุชชี่ DIY ง่ายๆจากทิชชู่นะคะ เหมือนที่ข้างต้นที่ทำไปให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลย แล้วก็จะใช้เป็นทิชชู่นะคะ นี่เป็นทิชชู่แผ่นหนาๆแบบนี้เลย จากนั้น เราก็ใช้สำลี มาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ จับขึ้นทีละมุมนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสติด ให้มันเป็นทรงกลมนะคะ อันนี้ยังไม่ไม่กลมเท่าไหร่ แล้วก็ จัดให้มันเป็นกลมๆก่อน ก็ใช้เทปใส ดึงติดมัน ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเป็นทรงกลม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ พอเราได้ทรงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่ง ให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะ เราจะทำเป็นลายอะไรดี สีมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวขาด เราก็มาเติมลูกตาให้น้องได้ แต่ว่าต้องระวังอย่าให้มันขาดด้วยนะ นี่ เติมตา นี่เติมขนตา โอเค เติมปากหน่อย ใส่ลิ้น โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้ละ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นฟิล์มถนอมอาหารมาพันตัวน้อง เอาที่เป็นส่วนข้างหน้านะคะ คว่ำลงไป ดึงให้ตึงแล้วก็คว่ำลงไป โอเค แล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เหลือออก ตรงนี้ทำการดึงให้ตึงเลย เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก ติดเทปใสอีกหนึ่งที จึ๊ก นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ สกุชชี่จากทิชชู่นะคะ ง่ายๆ อันนี้มันไม่ค่อยสโลว์ใช่ไหม แล้วเราก็จะใช้เป็นเข็มหรือว่าเป็นอะไรนะ มาจิ้มฟัน มาจิ้มให้มันมีรูสักอากาศออกสักหน่อยนะคะ จิ้มไปที่ข้างหลัง โอเคไหนลองบีบดู เฮ้ย สโลว์เจ๋งอะ ว้าว เฮ้ย มันคืนตัวจริง เฮ้ย น่ารักอะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ diy สกุชชี่จากทิชชู่นะคะ ทำเองง่ายๆเลย คลิปหน้าจะพาทำ diy อะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ